นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับวันนี้จะเป็นหน้าที่ของสมพงษ์อุมวันที่จะมารายงานในช่วงของห้านาที วันนี้สำหรับเพื่อนครูครับมีการเคลื่อนไหวอย่างไรเดี๋ยวไปคุยกับทางสมพงษ์อุมวันนะครับ รอสักครู่นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
วันนี้เช้าวันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้อากาศดีอากาศแจ่มใสนะครับขอบคุณลุงพร้อมนะที่เลื่อนเวลาเข้ามาจนถึง หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีละอ่าก็ถือว่ายังมีเวลาให้เยอะอยู่นะครับอ่ามาฟังเรื่องของข่าวในส่วนกลางนะครับหลังจากที่มีการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยรอบทั่วไปนะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีเสียงสะท้อนออกมามากมายกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการส่งข้อสอบที่ผิดผิดพลาดนะครับในสามเขตก็คือที่สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษา หนองคายนะครับและก็สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสพปเขตสองของหนองคายและก็สพมบึงกาฬนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ทำการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางท่าน ดร.อัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็บอกว่าการจัดสอบครูผู้ช่วยรอบทั่วไปครั้งนี้นะครับก็ได้มีเงื่อนไขผูกมัดจากเกณฑ์การจากเกณฑ์ของสำนักงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศนะครับที่กำหนดให้อกคสเขตพื้นที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นในการออกข้อสอบนะครับซึ่งสพฐก็พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อให้เราได้ครูตรงกับความต้องการเนื่องจากว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับส่วนประเด็นเสียงสะท้อนจากผู้เข้าสอบถึงจะยาก ยากง่ายยังไงของข้อสอบนะครับแต่ละกลุ่มคลัสเตอร์นั้นนะครับตนก็ไม่อยากจะให้คิดเช่นนั้นนะครับเพราะว่าขอให้รอประกาศผลออกมาก่อนจากนั้นก็จะมีการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งว่าข้อสอบของแต่ละกลุ่มคลัสเตอร์นั้นมีความยากง่ายจริงหรือไม่อย่างไรนะครับอ้าวอันนี้ก็ขอให้ลูกหลานรอฟังคำตอบแล้วกันนะว่าใครจะสอบได้ไหมว่าข้อสอบนั้นอยู่กลุ่มนั้นออกข้อสอบง่ายกลุ่มนี้ออกข้อสอบยากนะครับเพราะนั้นก็คงจะต้องรอการวิเคราะห์ข้อสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของกคศนะครับก็มีข่าวออกมาบอกว่าจะมีการปรับเกณฑ์การย้ายครูนะในเกณฑ์ใหม่ในเร็ววันนี้นะครับเดี๋ยวปรับยังไงเดี๋ยวท่าน ดร.เจริญพรคำจารย์นะครับก็จะนำมาเล่าสู่ฟังในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับน้องสุปริยาทกูลสวัสดิ์นะครับจากกกตนครพนมส่งข่าวมาบอกว่าขณะนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนมก็เปิดรับสมัครบุคคลเข้ารับการคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดนครพนมนะครับจะเปิดรับสมัครช่วงวันที่ สิบถึงสิบเก้า กรกฎาคมนะครับที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครพนมนะครับอายังไงใครสนใจ อยากจะเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดนครพนมก็ติดต่อได้ที่กกตนครพนมกันแล้วกันนะครับข่าวจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับก็บอกท่านทีมงานของผู้จัดการโอภาสสุมนาถก็ส่งทีมงานเจ้าหน้าที่ออกพื้นที่ในการให้บริการเซ็นสัญญาเงินกู้และก็รับสมัครสมาชิกสหกรณ์และก็รับสมัครเปิดแอปพลิเคชันของสหกรณ์นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับวันนี้พุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับทีมงานก็จะออกไปที่อำเภอโพนสวรรค์ที่โรงเรียนบ้านโพนจานนะครับอำเภอท่าอุเทนก็อยู่ที่โรงเรียนอุเทนวิทยาคารอำเภอศรีสงครามก็ที่โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์อำเภอบ้านแพงก็ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านแพงและก็อำเภอนาว่าอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาว่านะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับ ข่าวมรณานุสตินะครับก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเหมือนกันของเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวมัธยมศึกษานะครับที่ทางท่านผู้อำนวยการวิรัตบำรุงสวัสดิ์นะครับก็ถึงแก่อนิจกรรมด้วยวัย เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับถือว่าเป็นเสาหลักของชาวมัธยมศึกษาเป็นผู้ก่อตั้ง โรงเรียนมัธยมหลายหลายแห่งนะครับและก็เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นนครพนมวิทยาคมไม่ว่าจะเป็นปิยมหาราชลัยหรือโรงเรียนมุกดาหารนะครับหอประชุมรัตนโกสินทร์ของปิยมหาราชลัยและก็ รูปพระรูปของเสด็จพ่อรห้าที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนปิยมหาราชลัยล้วนแต่เป็นการประสานงานของท่านผู้ในการวิรัตบำรุงสวัสดิ์ทางนั้นเลยนะครับท่านก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับในวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่เมรุวัดศรีเทพประดิษฐารามนะครับเมื่อวานนี้ก็อบอุ่นใจด้วยท่าน พล พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับก็ได้เป็นประธานในพิธีพระราชทานอาบน้ำหลวง พระราชทานน้ำหลวงอาอาบศพนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านท่านผู้อำนวยการยงยุทธสายคงท่านผู้อำนวยการเสวกกลางประพันธ์นะครับท่านผอ.ปริญญาธรเสนาอภิเชษฐ์สุทธรสท่านสินสิงห์ศรีคณะครูอาจารย์โรงเรียนปิยมหาราชลัยและนครพนมวิทยาคมนะครับก็ดูแลอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงานห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับศรีสงครามแดดจ้าแล้ว นะครับก็คิดว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านผอ.วิรัตนะครับก็คงจะได้ มีการประสานงานกันแล้วก็ไปร่วมงานนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับปรัชญาของสหกรณ์ทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยสมาชิกและเพื่อสมาชิกนะครับเอา นะครับก็ใครที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิก นะครับก็ขอให้ สมัครได้เลยนะครับมีแต่ดีกับดีอย่างที่บอกแล้วเนาะนะครับเพราะว่า การ <coughs> สมัครแล้วก็ทำให้เราได้ประโยชน์อะไรหลายหลายอย่างนะครับ นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับพิเศษนะฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีเขียวนะร้อยละ สองจุดสอง ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีส้มร้อยละ สองจุดสอง ต่อปี นะครับคือทุกประเภทพูดง่ายๆนะครับก็คือร้อยละ สองจุดสอง ต่อปีนะครับส่วนเงินกู้นะครับดอกเบี้ยเงินกู้ก็ร้อยละ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับไม่ว่าจะเป็น กู้เพื่อเหตุฉุกเฉินร่มโพ กู้ฉุกเฉินดำรงชีพ สวัสดิการเพื่อสมาชิกกู้สามัญปกติร้อยละ หกจุดหกศูนย์ นะครับเงินกู้สามัญพิเศษรวมหนี้นี่ หกเปอร์เซ็นต์ นะ หกเปอร์เซ็นต์ อ้าวนะครับสหกรณ์เพื่อนคู่คิดเม็ดคู่บ้านนะครับก็สำหรับลูกหลานที่กำลังจะสอบบรรจุครูนะครับผู้ช่วยนะฮะก็ผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้ก็คือการลุ้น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  นะครับลุ้นกับอ่าอะไรล่ะครับ ลุ้นกับการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบนะอย่างไรก็แล้วแต่นะลูกหลานนะสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการสพรนะครับก็ได้ตั้งศูนย์ประสานงานการรับสมัครสอบตำแหน่งครูผู้ช่วย นะครับโดยนายสุรินทร์มั่นประสงค์นะครับซึ่งเป็นผอ.สพรนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง สี่ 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 เก้า เก้า หก สี่นะติดต่อประสานงานท่านได้เลยนะครับถ้า มีปัญหาในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการสอบนะฮะก็ประสานงานได้นะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้อำนวยการเขตนะครับเราก็สามารถที่จะ ดำเนินการได้นะครับข่าวดีเรื่องการย้ายว่ายังไงเนี่ยข่าวดีกคศเตรียมปรับเกณฑ์ย้ายครู นะครับยื่นคำร้องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะต่อไปเนี่ยอนุมัติย้ายพร้อมกันทุกเขตวันที่หนึ่งพฤษภาคมและสิบห้าตุลาคมรายงานตัวปฏิบัติงานโรงเรียนใหม่ภายในวันที่สิบหกพฤษภาคมและหนึ่งพฤศจิกายน พิจารณาจากความจำเป็นและสภาพความเป็นอยู่ของครูก่อนเป็นสำคัญคาดเริ่มการยื่นคำร้องรอบที่หนึ่งนะครับก็ ทับสองห้าสอง สองห้าหกเจ็ดนะครับอ้าวก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ พูดถึงการโยกย้ายแล้วนะครับก็ท่านผู้อำนวยการมนัสเนนน้อยนะครับท่านนายกสมาคมผู้บริหารอำเภอศรีสงครามเมื่อวานนี้ก็ได้มีการพบปะกันใช่ไหมบิ๊กบอสบิ๊กบอสบิ๊กบอสนี่มาจาก โคราชกันเอง ตรงดิ่งมาเลย <laughs> มาทำอะไรท่านโอ้ยก็มีเนาะ ก็มีแล้วให้คนรูปหล่อให้เนาะ <laughs> แต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้เอารถแดงมานะท่านชัดชัย อ่าพูดถึงทีมงาน My Friend แล้วนี่ก็แสดงความชื่นชมยินดีกับท่านชัดชัยจันทไลนะฮะประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนาทม ผู้บริหารหนุ่มไฟแรง <laughs> ยังไฟแรงใช่ไหม นะครับปวมาอาเขาเรียกว่าอะไรล่ะปวารณาตัวเองนะครับสามเดือนต่อไปนี้ข้าพเจ้าของงดเหล้าเข้าพรรษานะบิ๊กบอสบอกว่างดอันอื่นได้ไหม <laughs> โอ้ยท่าน ชัดชัยบอกโอ้ no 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 วาซานอ้าวก็ดีนะพักผ่อนร่างกายนะเจริญพรเคยทำมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่ได้กินบ่อยนะพอเกษียณแล้วก็ ก็กินเฉพาะกับเพื่อนกับพ้องก็อ้าวไม่เป็นไรละนะครับไม่ได้หยุดละต่อไปนี้ เอาพูดถึงการโยกย้ายแล้วนะครับเมื่อวานนี้มีโอกาสพบกับท่านผอฉลองชัยท่านผอธัญเทพท่านผอเอกภพท่านผอภูมินทร์ นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเนาะท่านผอฉลองชัยท่านธัญเทพแสงสุวรรณนะครับก็ได้รับคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง นะครับซึ่งก็มีผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามใช่ไหม ขวัญ ขวัญธัญเทพนะครับทีมงานอันสุดยอดของนาอินนาโอนาคอพัฒนานะฮะเป็นมือโปรมือเอกเลย นะครับโอ้ไปหลายรุ่นเลยนี่นานาอินเนี่ยนะท่านผอขวัญท่านผอแก้วท่าน รองนาเริ่มมนนะครับออกจากนั่นนะท่านผอโป้งนะครับท่านผอโป้งกฤษฎากรสารคำ ท่านผอธัญเทพ แสงสุวรรณนะครับได้รับคำสั่งจากเขตพื้นที่นครพนมเขตสองนะครับย้ายจากโรงเรียนบ้านห้วยพระท่าอุเทน นะครับมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนคำพอกท่าดอกแก้วนะครับทางท่าอุเทนแทนท่านนครราชเนาะนะครับชื่นชมยินดีนะขวัญเด้อนะครับเอาว่างผ่านไปท่านก็ไปแวะนอกจากนั้นก็มีคำสั่งย้ายนะครับท่านผออภิวัฒน์บุญนิธิ บุญนิธิพัฒน์นะครับย้ายจากโรงเรียนบ้านดอนติ้วท่าอุเทนนะครับก็ไปแทนท่านผอขวัญธัญเทพโรงเรียนบ้านห้วยพระ นะครับนี่ก็คือชีวิตรับราชการนะครับก็มีการโยกการย้ายเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะครับนะก็ในที่สุดนะครับการทำงานนะครับช่วงเวลาทำงานก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดหลังจากนั้นนะครับพอหกสิบปีนะครับก็จะเกษียณอายุราชการ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ทำงานเนี่ยโอ้คิดว่าเจริญพรคำจานี่ทำเต็มที่นะไม่ได้วอกแวกวอแวไปทำอะไร ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้สนใจนะฮะเนี่ยเพิ่งมาเริ่มทำตอนเกษียณอายุราชการนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำงานกับบริษัทไบเน็ตยูเนียนโกนะฮะโดยมีท่านภัทรธาตุวรรษา เป็นประธานหรือว่า ซี อี โอ เต็มร้อยเลยตอนนี้นะครับนะก็ไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็หยุดเนาะนะครับที่สำคัญนะฮะได้ทำงานตรงนี้เนี่ยโอ้นะฮะทั้ง ซี อี โอ ทั้ง เอ็ม ดี ทั้ง พี ดี อำนาจประสิทธิ์สอนแสงนี่ให้เขาเรียกอะไรเติมไฟตลอดเวลานะเติมไฟตลอดเวลานะครับในงานฟังก์ชันในงาน เอส จี โอ ในงานบอสนะครับในงาน Weekend อู้หูนะก็ได้โค้ดดีด้วยนะครับโค้ดโอโค้ดจุ้ยเนี่ยครับทำงานอย่างดีนะตุลมเนาะ <laughs> ตู้ลมตู้ลม ตู้ลมนะครับนับอีกกี่เดือนตู้ลมนะครับได้ปลากระบอกเดี๋ยวตู้ลมเด้อได้ปลาตัวใหญ่ๆกระบอกเนี่ยไปสุ่มไปเซลกันได้บ้านเจ้านะมาข่าวพาดหน้าหนังสือพิมพ์นะครับไทยรัฐวันนี้ไซเบอร์ล่าข้ามโลกล้างแก๊งจีนเทาเพื่อไทยยันต้องได้ประธานสภามอบชลน่านดิว ก้าวไกลอ้าวนะครับประชุมกันไปประชุมกันมาแย่งกันละบัดนี้นะฮะทางพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าประธานสภาจะต้องเป็นของฉันว่าอย่างนั้นเอาจับตาดูกันแล้วกันนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับวันนี้บอกว่าเพื่อไทยงัดก้าวไกลชิงประธานสภาลูกพรรคเชียร์สูตรเดิมสิบสี่บวกหนึ่งนะฮะเอาจะแก้เกมกันอย่างไรเนาะเป็นเกมไปซะแล้วนะครับมติชนรายวันนะครับยันสูตรเดิมนะครับขอสิบสี่รัฐมนตรีและก็ประธานสภาเพื่อไทยท้าชนก้าวไกล โรงงานญี่ปุ่นลั่นไม่ย้ายฐานการลงทุน ชงกฎใหม่กตรนะแก้ไขปรับปรุงนะครับหนังสือพิมพ์ข่าวสดชลน่านเหมาะสม ชลน่านเหมาะสุดเพื่อไทยถกก้าวไกลทางออกประธาน สภาผู้แทนราษฎรหรือว่าประธานรัฐสภาเนาะไล่ปลดออกเท่านั้นเพิ่มโทษครูละเมิดทางเพศนักเรียนนะครับก็ไม่เหมาะสมแล้วครับเป็นครูเป็นบาอาจารย์เนี่ยไปล่วงละเมิดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วล่ะสมควรสมควร ฐานเศรษฐกิจจัดทัพข้าราชการรับขั้วใหม่ประชาชาติธุรกิจตลาดทุนป่วนต้นทุนพุ่ง หนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันนะครับกลตฟันอภิมุขและพวกสามสิบสองคน พิธาลั่นแก้ มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับสวอย่าใช้อ้างขวางนั่งนายก กรุงเทพธุรกิจนะครับ ดี เอส ไอ เร่งหาผู้กระทำผิดขีดเส้น ไม่เกินสองสัปดาห์รู้ตัวการ หนังสือพิมพ์สยามรัฐนะครับลุงป้อมปัดดิวลับทักษิณนายกยันการเงินการคลังไทยเข้มแข็งในเข้มแข็งขอเข้มแข็งกันดีๆก็แล้วกันเนาะ อ้าวอันนี้ก็คือพาดข่าวหน้าหนังสือพิมพ์มาดูระดับโลกนะครับจากเพจ ที เอ็น เอ็น World ที เอ็น World บอกว่าทูตสหรัฐอเมริกายืนยันไม่แทรกแซงการเมืองไทยนะครับไม่มีฐานทัพ อี ยู อี ยู ให้งบทหารยูเครนต่อเยอรมนีค้านไม่เอาซับ ไม่เอาซับรัสเซียหนุนยูเครนนี่ภาพ photo gallery นะครับจากทีเอบอกว่า พิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียเริ่มต้นแล้วนะครับพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียเริ่มต้นขึ้นแล้วที่นครเมกกะนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยในวันนี้นะครับผู้แสวงบุญชาวมุสลิมกว่าสองล้านคนนะครับเริ่มเข้าสู่การเดินทางเยือนเขา อาราฟัตแล้วนะครับในพิธีปีนี้คาดว่ามีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในรอบหลายปีซึ่งมีชาวมุสลิมจากไทยเนี่ยครับเข้าร่วมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนโอ้ไทยของเราก็ไม่น้อยเนาะ ผู้แสวงบุญมุสลิมกว่าสองล้านคน ที่เดินทางไปร่วมพิธีฮัจญ์ที่ ซาอุดิอาระเบียเริ่มการเดินทางเยือนเขาอาราฟัตแล้วนะครับ การท่องเที่ยวสุด extreme อ้าวก็มี การท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ปีนเขายอดเอเวอเรสต์อะไรก็แล้วแต่นะครับรวมแต่เป็นสิ่งที่มีความท้าทาย ผู้นำเบลารุสเตือนนาโต้ขยายอิทธิพลและยั่วยุตามชายแดนระบุเป็นภัยคุกคามที่กลับมาอีกครั้ง สงบดีกว่ามั้งนะครับสงบสหรัฐอเมริกาว่ายังไงเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาไม่ได้แทรกแซงการเลือกตั้งไทยสหรัฐไม่ได้ชื่นชอบผู้สมัครคนใดเป็นพิเศษไม่ได้ชอบพรรคใดเป็นพิเศษสิ่งที่เราทำก็คือเราสนับสนุนกระบวนการตามประชาธิปไตยนี่คือ คำพูดของโรเบิร์ตเอฟโดเทคนะครับเอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกา ประจำประเทศไทย พบเครื่องบินของฟริโกซินบินจากรัสเซียไปเบลารุสแต่ยังไม่ยืนยันแน่ชัด พริคิโกอยู่บนเครื่องบินหรือไม่นะครับอ้าวอะไรทำไมล่ะเนี่ยปลาตายเกลื่อนหาดชุมพร ผู้เชี่ยวชาญชี้เป็นผลจากโรคร้อนอ้าวมีผลเนาะลาวนะฮะสปป.ลาวนะครับเดือนหน้าใช่ไหมท่านนายกนะท่านนายกอดีตนายกท่านอำพันธ์ท่านมนัสนะสัปเดือนหน้าปลายเดือนเนาะเราก็จะพากันไปหลวงพระบางนะครับชื่นชมยินดีกับผู้ที่เกษียณอายุลาวมูลค่าการค้านำเข้าส่งออก เดือนพฤศจิกาเดือนพฤษภาคมทะลุ สามจุดแปดสอง หมื่นล้านบาทเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากเดือนก่อนนี่ลาวเขาไปเปิดประเทศนะชมเกือบทุกวันนะ สะพานในรัฐมอนเทนาเกิดถล่ม นะ มันหนักใช้มานานนะต้องมีการตรวจสอบนะนี่ทำขบวนรถไฟบรรทุกสารอันตรายตกแม่น้ำนะครับอ้าวนี่ก็คือ ที เอ็น เอ็น World มาดู Spring News เพจ Spring News วันนี้ ก็ขึ้นภาพเหมือนกันนะครับ Indoor Stadium แตกนะครับแม้ว่าเราจะพ่ายแพ้ก็ถือว่าเป็นเกมกีฬานะฮะจากสถิติแล้วเราไม่เคย ชนะเลยนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะฮะเมื่อวานนี้เราก็สู้ขาดใจนะสุดใจสุดใจเชียร์สาวไทยเหมือนเดิม นะครับก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับกีฬามีแพ้มีชนะนะฮะอย่าไปซีเรียสเลยเราเชียร์เราเชียร์ให้มีความสุขก็แล้วกัน นะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับประเด็นเรื่องของการเลือกประธานสภานะประธานสภาผู้แทนราษฎรนี่ก็ตอนนี้กำลังมีการเขาเรียกว่าประสานงานนะฮะหรือว่าการ ประสานกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลซึ่งที่ผ่านมานะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะก็ล่าสุดก็คือท่าน สมศักดิ์เกียรติสุรานนท์ท่านชัยชิดชอบนะครับยงยุติพลัดโภคินพลกุลพิชัยรัตนกุลวันมูฮัมหมัดนอมะทา นะครับแล้วก็คนปัจจุบันเนี่ยคนปัจจุบันที่ไปแล้วนะครับที่หมดไปแล้วนะฮะก็คือนี่แหละนะครับของรองประธานสภาบ้านเราครูแก้วสุภชัยโพสุนะครับแล้วก็ของพรรคเพื่อไทยนะกำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงก้าวไกลส่งหมออ๋องชิงประธานสภาเอาแต่คุยกันก่อนคุยกันก่อนยืนยันยืนยันนะครับเป็นมติของพรรคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อไทยบอกว่าต้องได้เป็นประธานสภาสำหรับพรรคเพื่อไทยสองมือไม่พอต้องขอหกไปเลย ญี่ปุ่นปั้นหุ่นยนต์แขนกลอัจฉริยะหวังช่วยผู้คนยามเกิดภัยพิบัตินี่เห็นไหมความก้าวหน้าตลอดนะภาพหลุดเคส iPhone สิบห้า Pro มีช่อง ยู เอส บี ซี กล้องใหญ่ขึ้น นะครับปุ่มปิดเสียงแบบใหม่เจ๋งกว่าเดิมนี่นะครับเรียกว่าไม่มีการไม่มีการ เขาเรียกว่าไม่มีหยุดนะฮะจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับนะ อ่านี่แหละนี่นะฮะสปริงเนี่ยเขาก็ขึ้นข่าวตัวนี้เหมือนกันนะครับจับตาเก้าอี้ประธานสภาชี้ชะตาใครเป็นนายกนะครับอ้าวนี่คือ The Spring News นะครับมาที่เพจผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับก็ วันนี้วันนี้ก็เป็นธรรมะนะครับของหลวงพ่อกันหาบอกว่า คนอื่นเขาจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเห็นแก่ตัวก็ช่างเขาเราอย่าไปรับเอามาใส่ใจของเราคนเราส่วนใหญ่มีทุกข์ เพราะว่าไปรับเอาสิ่งภายนอกนะครับมาให้ตัวเองเป็นทุกข์นี่นะทุกคนก็มี ความคิดนะครับก้าวไกลสู้ศึกประธานสภา ส่งปฏิพัฒน์ท้าชิงไร้เสียงคัดค้านจากแกนนำพรรคเอาตกลงกันไม่ได้ใช่ไหม ทางพรรคเพื่อไทยก็ยืนกรานแล้วนี่นะครับโอ้นะการบ้านการเมืองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ ผู้จัดการอินโฟกราฟิกบอกว่ารู้หรือไม่กินหอยดิบเสี่ยงติดเชื้อ นะครับหอยดิบกินอะไรจากอะไรเยอะแยะมากมายนะอัตราการป่วยตายถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเช่นหอยนางรมอะไรต่างๆเนี่ยเอาดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับทางเศรษฐาของพรรคเพื่อไทยบอกว่าอะไรนี่วันชาติเป็นวันเดิมดีอยู่แล้วว่าอย่างนั้นนะครับอย่าไปเปลี่ยนเลย หรือจ้างเมา หรือจ้างมาแค่ขีดเส้นทาเส้นอ้อมสังงั้น ว่ากันเข้าไปนะครับการทำอะไรต่างๆนี่เนาะ นะครับอันนี้ก็คือผู้จัดการอินโฟกราฟิกมาที่ The Standard นะครับ The Standard วันนี้นะครับมีข่าวนี่แหละเกี่ยวกับวอลเลย์บอลไทยเหมือนกันนะครับไทยก็พ่ายแก่เนเธอร์แลนด์ไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับวันพรุ่งนี้ก็ เจอกับตุรกีใช่ไหมหนักๆทั้งนั้นนะแต่ก็เราสู้อยู่แล้วล่ะ นะครับ The Standard วันนี้ขึ้นภาพ photojournal บอกว่าประชาชนชาวเปียงยางรวมตัวในสนามกีฬานะครับถือป้าย ข้อความให้เราทำลายการยั่วยุของจักรวรรดินิยมสหรัฐและหุ่นเชิดนะครับในวันต่อต้านลัทธิจักรวรรดินิยมสหรัฐซึ่งตรงกับวันครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีสงครามเกาหลีที่เริ่มต้นเมื่อ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นี่สงครามไม่เคยปราณีใครนะมีแต่ความสูญเสียมีแต่ความเสียหาย มิติวงการรถยนต์นะครับครั้งแรกของไทยโตโยต้าผลิตไฮโดรเจนจากมูลไก่และเศษอาหารจากฟาร์ม ซี พี นี่อย่าให้เสียอย่าให้เสีย นะครับของที่เรามีแล้วนี่ที่มีอยู่นะฮะก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลย นะครับมาปิดท้ายด้วยเพจนะครับเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเจาะลึกเมนสแตน เมนสแตนวันนี้บอกว่าทำได้แล้วชิองโฮริไอดอล เอ็น เอ็ม บี สี่แปด และแฟนตัวยงของสโปรได้ถ่ายรูปคู่คู่กับชนาทิพย์สงกสินนะครับสาวญี่ปุ่นคนงามนะมีโอกาสไหมก็เป็นภาพที่สวยของนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยนะฮะหลังจากสิ้นสิทธิ์เกมนะครับก็หลายฝ่ายก็ชื่นชมนะครับในการร้อนแรงนะครับเราก็พยายามสู้สู้อย่างสุดแล้วนะครับนะ เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับก็คงปิดท้ายนะด้วย ข้อคิดคำคมนะครับที่เจริญพรคำจารย์นะครับนะวันนี้นำเสนออะไรทาง สื่อโซเชียลนะครับก็จะมีการอัปเดตทุกวันวันนี้เป็นข้อคิด นะครับบอกว่าสิบแปดนิสัยทำให้คุณเป็นคนฉลาดมากขึ้นนี่อยากฉลาดไหมหนึ่งตั้งคำถามกับทุกสิ่ง สองอ่านให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อ่านทุกวันเจริญพรในทางสื่อออนไลน์นะฮะค้นหาแรงบันดาลใจ คิดวิธีใหม่ในในการทำ ในการทำสิ่งเก่า ออกไปเที่ยวกับคนที่ฉลาดกว่าคุณ ผู้เชี่ยวชาญทุกคนเป็นน้องใหม่มาก่อนใช่แล้วนะครับหาเวลาคิดทบทวนออกกำลังกายเนี่ยโอ้ไม่ทิ้งจริงๆตัวนี้ออกกำลังกายสำคัญมากนะครับเราจะต้องไม่ทิ้งนะตัวนี้นะออกกำลังกายทุกวันเลย กระตุ้นให้ตัวเองมีประสิทธิผลมากขึ้น ในทุกวันมีความคิดใหม่ๆอยู่เสมอทำสิ่งที่คุณกลัวนะยิ่งกลัวยิ่งทำใช่ไหม แทนที่การดูทีวีด้วยการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยเจริญพรอาจารย์ตัวนี้กำลังเรียนรู้การ เขาเรียกอะไรใน TikTok นะครับการขายตอนนี้ยอดถึงพันแล้วนะผู้ติดตามถึงพันแล้วสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะการขายใน TikTok นะครับทำสิ่งที่คุณกลัวมีสติสำคัญเหมือนกันนะอ่านในทุกเรื่องที่คุณไม่เคยอ่านนะแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้นะครับเราได้เห็นอะไรแล้วก็นำเสนอผ่านโซเชียล นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่พูดออกวิทยุใช่ไหมนะครับท่านสมพงษ์ แบ่งปันสิ่งที่คุณรู้ใช้ความรู้ใหม่เสมอนะเพราะว่าเราดูโซเชียลทุกวัน จดบันทึกประจำวันนี่สำคัญเหมือนกันนะจดลงใน ไลน์อัพขึ้นใน Facebook กลุ่มที่เราตั้งไว้ นะครับแล้วก็สุดท้ายเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราเลือกออกมาก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็คงต่อเติมต่อยอดนะครับเพียงเท่านี้นะครับวันพรุ่งนี้พบกันเลยวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ